ไหม นะดุริยางค์ก็จะมานะคะในชุดของสีประจำโรงเรียนเราก็คือสีชมพูขาวนะคะสดใสมากน่ารักมากนะคะ ต้องขอบคุณนะคะคุณครูกุ้งนะคะซึ่งเป็นผู้ฝึกซ้อมนักเรียนแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือขอบใจนักเรียนทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันเล่นวงดุริยางค์ในวันนี้นะคะ ค่ะ เด็กหญิงกุศาวดีของเรานะคะสวยงามมากวันนี้นะคะ ยิ้มด้วยค่ะทุกคนต้องยิ้มนะคะยิ้มสวยๆเลยวันนี้มีโทรทัศน์หลายช่องนะคะมา มาถ่ายทำนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้สวยงามนะคะลูก ค่ะ อ่านะคะเดี๋ยววงดุริยางค์นะคะเดินรอบนี้แล้ววงดุริยางค์จะไปเข้าที่ด้านข้างเพื่อให้ขบวนพาเหรดของโรงเรียนเข้ามาสู่บริเวณสนามนะคะ อ่าค่ะเราปรบมือให้กับดุริยางค์ด้วยลูกสีเขียวเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าเพิ่งอ่อนแรงลูกกองเชียร์เพิ่งเริ่มลูกเพิ่งเริ่มกองเชียร์อย่าเพิ่งอ่อนแรงนะคะ ต้องคึกคักเข้าไว้ค่ะคึกคักเข้าไว้วันนี้อากาศดีแดดไม่ร้อน ค่ะเดี๋ยววงดุริยางค์จะเข้าไปเพื่อตั้งตั้งวงนะคะ เดี๋ยวรอวงดุริยางค์เซตตัวนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีนอกจากพิธีเปิดปิดแล้วเราจะมีการแข่งขันกีฬานะคะท่านผู้ปกครองกับคุณครูด้วยนะคะท่านผู้ปกครองท่านไหนสนใจและคิดว่าตัวเองนะคะสามารถแข่งกับคุณครูได้ก็เรียนเชิญเลยนะคะในวันนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มด้วยขบวนพาเหรดนะคะสุดสวยของเราในวันนี้นะคะเป็นขบวนพาเหรดที่ของเป็นของโรงเรียนพันธวัฒนานะคะดรัมเมเยอร์ของเรานะคะสวยมากเลยนะคะสูงยาวเข่าดีค่ะวันนี้นะคะ ดรัมเมเยอร์คนแรกของเรานะคะจะนำด้วยเด็กหญิงชลกรวิสุวงศ์ป หกทับหนึ่งนะคะ เด็กหญิงปรัชญาธนพรแก้วบุญเรืองป หกทับสองเด็กหญิงกุลยาพรคุกเศรษฐีป หกทับสองค่ะ ผู้ถือป้ายนะคะ เด็กชายสุปกรณ์โสมอยู่นะคะป หกทับหนึ่งเด็กหญิงกัญจนนัทแจ้งสุวรรณป หกทับหนึ่งค่ะ ผู้ถือป้ายเดี่ยวนะคะ เด็กหญิงโสพิชาประเวศทองโสพลป หกทับสองค่ะ ผู้ถือธงเด็กชายชัยธวัฒน์เทพอภิชัยกุลป หกทับหนึ่งค่ะ ยิ้มยิ้มหวานหวานลูกสวยๆยิ้มเป็นฟันเลยลูกถ่ายรูปออกมาจะได้สวยนะคะ โอ้โหวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนด้วยนะคะโอ้คนถือธงหล่อมากลูกวันนี้ วันนี้คนถือธงถือป้ายก็หล่อสวยมากเลยนะคะ นอกจากดรัมเมเยอร์จะสวยแล้ว ผู้ถือธงถือป้ายก็ หล่อสวยมากนะคะ อ่าดรัมเมเยอร์ของเราเด็กหญิงชลกรวิสุวงศ์ป หกทับหนึ่งนะคะ เด็กหญิงปรัชญาธนพรแก้วบุญเรืองป หกทับสองและเด็กหญิงกุลยาพรพุกเศรษฐีป หกทับสองค่ะ อ่า ผู้ถือป้ายคู่โรงเรียนนะคะ เด็กชายสุภกรโฉมอยู่ป หกทับหนึ่งเด็กหญิงกัญจนานัทแจ้งสุวรรณป หกทับหนึ่งค่ะ ผู้ถือป้ายเดี่ยวนะคะ เด็กหญิงโสพิชาประเวศทองโสพลป หกทับสองผู้ถือธงเด็กชายชัยธวัฒน์เทพอภิชัยกุลป หกทับหนึ่งค่ะ อ่าสวยงามมากนะคะ สวยมากวันนี้ อ่าเดินกันได้สวยงามแล้วก็สวย ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย เราสัญญากันว่าวันนี้เราจะยิ้ม ยิ้มแบบสุดสุดสุดขีดเลยนะคะ ยิ้มไว้ลูกเพราะทุกคนสวยมากนะคะ วันนี้หลังจากที่ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่นะคะ ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่เพื่อแต่งหน้าทำผมนะคะ ถึงกับนอนโรงเรียนกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ดรัมเมเยอร์ของเรา นะ ตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่ถึงได้ออกมาสวยงามอย่างนี้นะคะ อันนี้ต้องขอบคุณครูมิครูอั๋นครูยะนะคะ และคุณครูหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม ที่ช่วยกันผนึกพลังประสานความต่างให้นะคะดรัมเมเยอร์ แล้วก็ผู้ถือป้ายถือธงของเราออกมาสวยงามมากในวันนี้นะคะ อนุบาลก็ไม่ให้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอคุณครูอนุบาลมาหาครูต๋องหนึ่งคนนะคะครูสุก็ได้ค่ะครูสุค่ะเรียนเชิญนิดนึง นะคะครูสุค่ะ วันนี้ครูอยากจะให้ครูต๋องไม่อยากประกาศชื่อของนักเรียนเองนะคะ อยากให้คุณครูสุที่เป็นนะคะ ช่วยประกาศรายชื่อนักเรียนที่เป็นดรัมเมเยอร์กับผู้ถือป้ายหน่อยนะคะครูสุ เด็กไม่ต้องตื่นเต้น วันนี้คุณสู่ตื่นเต้นมาก คนแรกที่ เป็นดรัมเมเยอร์ชื่ออะไร
เป็นดาเมเยอร์น้องปัดค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองนะคะ ต่อไปคนที่ถือป้ายนะคะ คือ น้องเจ้าขาค่ะ สวยมากวันนี้คุณแม่เต็มที่เลย ผู้สนับสนุน
เหมือนนี่เลยค่ะ เหมือนเหมือนนางฟ้าน้อยๆเลยวันนี้นะคะ อ่าน้องปัดของเรานะคะ เป็นดรัมเมเยอร์และน้องเจ้าขานะคะเมื่อกี้เมื่อเช้ามาต้องมีคนช่วยค่ะ ช่วยถือกระโปรงค่ะ ไม่งั้นนะคะจะสะดุดค่ะ ยิ้มเลยลูกน้องเจ้าขายิ้มเลยนะคะ ผู้ถือธงสีม่วงคะ
ต่อไปก็คือน้องกองทัพค่ะถือธงสีม่วงนะคะ
อ่า ค่ะ
มาแต่เช้าเลยค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงคะคุณสุ
ตั้งแต่หก
หกโมงครึ่งนะคะ โอเคค่ะ แล้วสีเขียวล่ะคะ
น้องอโปค่ะถือธงสีเขียว
น้องอาโป น้องอาโป นะคะ น้องอโปสีเขียว โอ้อโปยิ้มหน่อยลูกอโปยิ้มหน่อยลูก โอ้หล่อ วันนี้อโปหล่อเป็นพิเศษ อ่า
ธงสีฟ้านะคะ น้องปโนค่ะ
อ่าน้องพโน น้องพโน น้องพโนโดนโดนบังคับมาเดินหรือเปล่าคะคุณครูอ๋อ น้องพโนยิ้มหน่อยลูก น้องพโนยิ้มหน่อยลูก อ่า ผู้ถือป้ายน้องอนุบาลนะคะเนี่ย โอ้โห อย่างสวยมากเลยนะคะ โอ้โห ชุด ชุดนี้มาในแบบซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะ เป็นโอ้โหนี่ผ้าไทย อันนี้ลายลายลายขอค่ะ ลายขอก็จำได้ นะคะ อนุบาลนะคะ สวยงามมากมาในชุดธีมอะไรคะ
อนุบาล อนุบาลสอง ค่ะ
อ่าคุณครูคะ
ในธีมของแฟชั่นซอฟต์พาวเวอร์แฟชั่นค่ะ
เออเป็นเน้นแฟชั่นค่ะ เน้นแฟชั่นนะคะ อ่าแล้วค่ะ น้องปัด น้องปัดเดินมาแล้ว น้องปัดเดินมาแล้ว สวยงามมากนะคะ อ่าพี่นี่ โอเคค่ะ ยิ้มเลยลูก น้องปัดยิ้มเลยลูก ยิ้มหน่อยลูก น้องปัดยิ้มหน่อยลูก โอเค ค่ะ น้องเจ้าขาค่ะ น้องเจ้าขามาแล้ว โอ้โห เดินมาแบบ เหมือนเหมือนเป็นนี่แหละค่ะ มาจากดิสนีย์แลนด์เลยค่ะ ดินแดนมหัศจรรย์นะคะ วันนี้น้องเจ้าขามาจากดิสนีย์แลนด์เลย โอ้โห ยิ้มหวานซะด้วย ยิ้มหวานซะด้วย อ่า อ่า คนถือธงก็เท่ คนถือธงก็เท่นะคะ น้องอะไรนะคะคุณตุ
น้องกองทัพค่ะ
น้องกองทัพก็เท่ น้องอโปก็เท่
โอ้น้องปโนนะคะธงสีฟ้า
นะคะเออน้องปันโนเท่หมดนะคะ โอ้แฟชั่นค่ะ มาในชุดแฟชั่นนะคะ โอ้โห คุณแม่คุณแม่นี่คุณแม่แต่งให้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะคุณแม่จัดการ
โอ้โห